คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะทั้งเพื่อนบน YouTube นะคะและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านพี่น้องนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่องพี่หลิวพารวย Channel นะคะ วันนี้ได้นำแนวทางนะคะ ในการเสี่ยงสลากแนวทางการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตัวเลขเด่นก็มี เก้า มี ศูนย์ นะคะ พี่น้องจ้า ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ปกครองควรแนะนำ พี่น้องจ้านะคะ แนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ หกห้า นะคะ ก็เด่นให้ เก้า กับ ศูนย์ นะคะ มี เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ พี่น้องจ๋าท่านที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ กดให้กำลังใจนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆจะก็ได้พี่หลิวก็ให้แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะ ลาวพัฒนาทุกงวดนะคะ พร้อมทั้งแนวทางสลากกินแบ่งรัฐแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ งวดนี้นะคะวันที่ สิบหก มิถุนายนพี่หลิวให้ หก เด่น เก้า นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะ นะคะ ตัวเลขอยู่ในตารางนี้พี่น้องจับคู่เลยง่ายๆนะคะ จับคู่ง่ายๆนะคะ เราไปรับชมจับคู่นะคะ พี่หลิวมีน้อยตัวนะคะ นะคะ ก็มีนะคะ เก้าศูนย์ นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะคะ มีแค่นี้นะคะ นะจ๊ะ แนวทางเนาะจ้ะนะคะ มันเป็นเพียง เป็นเพียงในการคำนวณตัวเลขนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขมันนะคะ นะคะ บางงวดก็เข้า บางงวดก็หลุดนะคะ สูตรนี้นะคะ มีเลขสามตัวมาฝากนะคะ สามเก้าศูนย์นะคะสี่เก้าสอง ศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องจ้าตัวเลขน้อยตัวนะคะ พี่น้องจ้า ขอบคุณที่มารับชมขอให้ท่านรวยรวยเฮงเฮง ทุกทุกท่านนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า